กาลครั้งหนึ่งนั้นผ่านมานานแล้ว ไซไซพร้อมเพื่อนแก้วณกลางป่า ขุดหินกินดินทรายกันนานมา เพิ่งสงสัยใคร่หาประวัติดิน ครั้นจะถามอันสีสตรีเพี้ยน ก็เนียนเนียนตอบมาไม่ได้ความ จนเพื่อนเจ้าผ่านเข้ามาเพื่อถามทาง ได้ให้ความรู้พาไปล่าท้าดิน ขั้นแรกเรามารู้จักการเกิด หินระเบิดแร่กระจายสลายตัว เหล่าอินทรีย์ก็พากันทับถมมั่ว เกิดเป็นตัวต้นกำเนิดเกิดดินพลัน จากนั้นย่างเข้าสู่กระบวนการสร้าง ผ่านปัจจัยต่างๆจนได้ดินชั้น ต่างที่ต่างก็มีสมบัติต่างกัน ทำประโยชน์ได้นานานับพันเอ่ย ทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อาศัยอยู่ กักเก็บน้ำเต็มคูเอาไว้ใช้ ทั้งแผ่นดินที่เราเหยียบย่ำกันไป ขาดไม่ได้สิ่งปกคลุมผิวโลกา เราแบ่งดินออกเป็นสองประเภท ชั้นบนอุดมเกรดแร่ธาตุนี้ เหล่าซากพืชซากสัตว์นั้นมากมี ผักปรีดีสมบูรณ์เจริญพันธุ์ ส่วนอีกอันเราเรียกว่าชั้นล่าง ความอุดมช่างแตกต่างกว่าชั้นไหน เหมือนนรกของพวกพืชเข้าทันใด ความอุดมหายไปไหนไม่มีเลย อันดินภายในโลกนี้มีสามชนิด ดินละเอียดเนื้อแน่นฟิตต้องกดไลค์ อุ้มน้ำดีที่หนึ่งอย่าบอกใคร เกษตรกรยกให้ดินเหนียวเอย อันดินทรายเขาว่าน้ำซึมผ่านง่าย ส่วนดินร่วนเกิดจากทรายปนดินเหนียว คลุกเคล้าเข้าโคลนตมผ่านลื่นดีเชียว น้ำอากาศผ่านดีกว่าดินเหนียวเอย ปัญหาของดินในทุกวันนี้ อันหนึ่งมีการกัดเซาะจากธรรมชาติ ทั้งธารไหลแผ่นดินเลื่อนคลื่นลมพาน พัดพากัดเซาะดินจนเป็นรู อันผู้รู้เขาว่าอีกส่วนหนึ่ง ให้นึกถึงมนุษย์เลวและสัตว์ป่า ทั้งปลูกพืชโดยขาดหลักวิชา ทั้งทำลายป่าไม่มีเหลือเลวจริงๆ สาเหตุภัยธรรมชาติไม่ทุเลา มนุษย์เอาแต่โทษเขาคนนั้นคนนี้ จริงๆแล้วก็เรานี่แหละตัวดี ทำไมไม่มีมาคิดมาช่วยกัน ปลูกป่าปลูกพืชคลุมดินจะดีกว่า ละลดเลิกทำลายป่าเผาความฝัน เร่งดูแลหน้าดินให้ดีพลัน ต้องช่วยกันรักษาดินไว้นานเอย